อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ สิเดินทางกลับบ้านก่อนทุกคนเลย กำลังเตรียมเครื่องอุปกรณ์เดินทางแต่ว่าเมื่อมื้อนี้เฮาสิแวะหายิงนำทางนะทุกคนนะ แวะหายิงอยู่บ่อนเฮาได้หมูพอแล้วเฮาไปเบิ่งหมูเม่นแล้วก็ไปเบิ่งกัน นกกินมะปอชานกเป้ากินมะปอชาทุกคนไปทุกคนเดินทาง ฮะทุกคนเอาเดินทางมาดิ น่าโดนออกก่อนแล้วล่ะ เฮาออกนำหลัง เล่ ทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดครึ่งทางใกล้สิฮอด ฮอดบ้านแล้วทุกคนเลยแต่ว่าเรามาแวะหายิงนกก่อน แวะเบิ่งอันบ่อนนั้นเล่าบ่อนพร้อมพอหมูได้หมูมือกับผ่านกองมารอบก่อน แต่ว่าห้าหลังเธอกะบางเธออาจจะมาพอเม่นก็มีนะ เพราะว่าหาก่อนเนี่ยเพราะเราไปไล่เม่นแล้วมาพอหมูก่อนทุกคนเลย แต่เราก็เอามาเราไปเบิ่งแล้วก็เลยหายิงนกเป่ากินมาไม้เลยทุกคน รถเราก็จอดไว้นี่นะคุณจอดไว้ทาง พุ่นละเคยจะค้ำๆไปแล้วยังมือ เอาทุกคนมา มาพอยังโมจักทุกคน เขาจอดรถ พออยู่แก้มแก้มบอนบอนเราอยู่นี่ จะแม่นงูเยอะนะทุกคน ตกใจยังแม่นงูนะทุกคน แม่นเลยงูทุกคนงูสวิงงูสวิง สวิงทุกคนสวิง เรียบร้อยแล้วทุกคนเรียบร้อยแล้ว โอ้สวิงโอ้สวิงได้แล้วทุกคนได้แล้ว ได้แล้ว อ่ะทุกคนลงตะรถกะมานปุ๊บเลยทุกคนเลย นี่ก็เฮาสิเข้าไปเบิ่งบอนนั่น เราบอนเฮา ไหลหมูวังมาจุดก่อนทุกคนเลย ไปทุกคนเดินทาง ไปไปไป ไปจุบ ไป ไปไปไป ไปไปไปจุ๊บจุ๊บ นี่ทุกคน เราก็เดินทางมาฮอด มอนดานเม่นนะทุกคนนะหมูว่ามันเฮ็ดอย่างนี้ทุกคน ยังใหม่ๆอยู่เลยนี่ทุกคน นี่ นี่ทุกคนห้อยมัน ห้อยยังใหม่ๆอยู่ทุกคน ว้าว นี่ด้านมันไปตามไม่ได้เลยทุกคน ไปไป จุ๊บ นี่ทุกคนทางมาเลยทุกคน ทางแม่น เป็นทางไปเลยทุกคน อันนี้เฮาก็ลัดอยู่นี่ก่อนนะทุกคนพังเบิ่งเสียงมาก่อนทุกคน ถ้าว่ามาบ่เฮาเฮาสิเข้าเล่านะทุกคน นี่ทุกคนทางมันนี่ทุกคน เป็นทางไปเลยทุกคน นี่ทุกคนมันมาควัดกินอย่างนี้ทุกคน โอ้โหมาควัดกินอย่างนั้นทุกคน นี่มันนี่มาเลยทุกคน เป็นทางไปพุทธทุกคน มาที่ขึ้นแล้วทุกคนมาที่ขึ้นแล้ว ทางมันทุกคน มาที่ขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็เข้ามาหอดกลางเครื่องเล่าทุกคนเลย เพิกนกเป่าก่อน เม่นหนีมายังไม่ทันพอทุกคน เล่ามันกว้างนะทุกคนนะ มีแต่เราก็ฮุกทั้งหมด นี่ทุกคนมาเป่ามากินมาเป่าจานี่พวกมาเป่าจาทั้งหมดแถวนี้ เฮ้ยเราก็สิเพิกมันก่อนทุกคนนะ มาทุกคนตอนนี้ฝนก็ตกมาแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เดินทางกลับก่อนทุกคนนะ ยังมนุกก็ยังสันมา ว่ายังยังมันคำทางมือนะทุกคนนะ อืมตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านทุกคน อ่า เดินทางทุกคน อ่าทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบ้าน เฮ็ดกินเอิ้มพันละงิพันละเมเฮ็ดกินแกงหน่อไม้ หน่อไม้ที่เราหามาจากป่าแล้วทุกคนเลย อันนี้เราได้มาจากป่ากันนะทุกคน ไก่นกเล่นน้อย หน่อไม้อันนี้โอนาดอนว่าแซ่บกว่าหน่อไม้ไร้ว่ายังมากินแกงกินลองเบิ่ง แล้วก็ งูสวิงทุกคนเลยเราได้มานำทาง เราก็สิต้มซอกินนะงูสวิง เฮ็ดเมนูต้มซอทุกคนเลย งูสวิงได้มานำทางนี่ อันนี้ก็ต้มหน่อไม้ทุกคนเลย อันนี้ก็มาจี้งู ต้มซอก่อน ตอนนี้ก็ค้างหม้อก่อนทุกคนเลย เมนูต้ม ต้มสวายังไม่ทันใส่เกลือนะทุกคน เอาทุกคนใส่เกลือ ใบมะขามทุกคน ใบมะขาม อ่าตอนนี้ก็ใส่ เอางูตัวงูลงทุกคน
กินเจ้ากินเจ้าก็เบอร์
อืม
เออที่เราเอาแก้ที่เรา บอกแม่รู้ อย่ามาเด้อ มันจะไปให้ซอย
อันนี้แกงหน่อไม้ เดี๋ยวแรงๆ
เออ
เออ
แก้วะเออ เนี่ยกับผู้นั้นผู้นี้ดิ
อ่าตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยทุกคนเลย
ต้องมีเงินเอ็ดโฮซื้อรัด
โอ้
ซื้อน้ำมาจับ
นี่ทุกคน สุกเรียบร้อย นะปงปงทุกคนปงปง
โอ้นี่